สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่อังก็ขอนำเสนอดอกไม้สวยๆอีกแล้วค่ะ ดอกไม้ที่น่ารักน่ารักเช่นเคยค่ะ บิโกเนียนะคะ บิโกเนียซิมเพอร์ฟอเรสค่ะ น้องสวยมากๆเลยนะคะ ดอกสีชมพู แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นป้องๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นกลมๆยาวๆนะคะ แล้วก็แตก ด้านข้างๆค่ะ เป็นใบนะคะ แตกด้านข้างๆ สามารถที่จะหักเอามา ปักชำได้นะคะ ใบของเขาจะคล้ายๆเนี่ยค่ะ วนเข้าหากันนะคะ ตรงสะดือก็คือซ้อนเข้าหากันเลยค่ะ เหมือนที่พี่เขา จับให้ดูเนี่ยนะคะ ก็คือด้านหลังใบนี่ก็จะนูนๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีใบหนานะคะ บิโกเนียนี่จะใบหนาทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ขอบใบก็จะเป็นหยักๆๆนะคะ หยักฟันเล็กๆค่ะ แล้วก็ใบมันๆนะคะ แต่หนาแล้วก็สักๆนิดนึงค่ะ น้องจะออกตามข้ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อหนึ่งก็ออกหลายดอกด้วยค่ะ ดอกเบาเบาๆบางๆเลยนะคะ สีสดมากๆค่ะ เกสรก็จะอยู่ตรงกลางเป็นสีเหลืองนะคะ ก้านหนึ่งก็จะออกหลายหลายดอกนะคะ ดอกหนึ่งก็จะมีดอกใหญ่อยู่2ดอก ไอ้2กลีบนะคะ แล้วก็ดอกเล็ก เห็นไหมคะ 2กลีบนะคะ นี่ก็คือ Simple Forest ค่ะ เกสรของเขายังน่ารักเลยค่ะ ขนาดเกสรนะคะ พี่อังก็ชอบมากๆเลยค่ะ นั่งดูตั้งนานนะคะ บิโกเนียนี่มีหลากหลายมากๆนะคะ หลายพันหลายแบบมากๆเลยค่ะ เป็นร้อยๆเป็นพันๆเลยนะคะ แต่ที่พี่อังชอบมากๆก็บิโกเนียปีกนางฟ้าค่ะ น่ารักค่ะ เวลาเราไปใส่ ภาชนะหรือว่าแจกันนะคะ สีขาวๆเนาะ เวลาเขาย้อยลงมาเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือบิโกเนียสีแดงนะคะ นี่คือสีแดงและเมื่อกี้สีชมพูค่ะ ที่เกสรเขาแตกต่างกันอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเขาแก่กับเพิ่งมาออกนะคะ บิโกเนียบางอย่างก็มีหนามค่ะ และบางอย่างก็เป็นขนเยอะมากๆ เหมือนที่พี่อังเคยเสนอไปเมื่อก่อนนะคะ ที่ทำคลิปไปบิโกเนียมีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบิโกเนียอันนี้คือเขานิยมแต่งสวนมากๆเลยนะคะ ถ้าไปทางเหนือนะคะ สวนส่วนใหญ่ก็จะนิยมแต่งอันนี้เพราะว่าดอกเขาดกและสามารถที่จะอยู่กลางแจ้งได้เลยนะคะ บิโกเนียนี้เราต้องให้น้ำเขานะคะ ให้น้ำสม่ำเสมอค่ะ เขาชอบน้ำนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำก็ได้ค่ะ ก็มาเรียนรู้ บิโกเนียไปพร้อมๆกับพี่อังนะคะ เพราะว่าบิโกเนียมีหลากหลายมากๆเลยค่ะ หลายพันธุ์หลายชนิด ซึ่งก็สวยแต่ละอย่างคือสวยแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือบิโกเนียซิมเพอร์ฟอเรสค่ะ กับพี่อังคนบ้านป่านะคะ น้องสวยจริงๆค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดงเลยนะคะ อันนี้เขาปลูกนะคะ พี่อังไม่ได้ปลูกนะคะ ขออนุญาตค่ะ เพราะว่าเห็นเขาสวยมากๆก็เลยนำเสนอนะคะ ปลูกง่ายนะคะ บิโกเนียเราแค่หักเขานะคะ แล้วก็มาปักชำเขาก็ติดนะคะ แต่ช่วงที่เราปลูกใหม่ๆ ก็อย่าให้น้ำขังหรืออะไรมากจนเกินไปนะคะ เขาก็ติดแล้วค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปของพี่อังขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บิโกเนียซิมเพอร์ฟอเรสกับพี่อังนะคะ เกือบจะพูดไม่ถูก <laughs> เสียงแหบแห้งมากเลยค่ะ อากาศไม่ดีเลยค่ะ ทางเหนือนะคะ แย่มากเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ